สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมดร.กรภพ สีสัน สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มากับคำถามของท่านที่อยากจะให้พูดถึงพิธีกรงานกฐินครับ โอ้โห พูดถึงเรื่องของกฐินนี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะต้องมีทุกปีครับ แล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ในเบื้องต้นของงานกฐินเนี่ยคืออะไรสำหรับพิธีกรคลิปนี้ผมจะขอเปิดคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดต่างๆของการเป็นพิธีกรนั้นอาจจะมีค่อนข้างเยอะมากรายละเอียดข้างในแทรกซ้อนนี่เยอะมากเลยครับ ในเบื้องต้นหลังจากที่ท่านได้ถูกทาบทามให้เป็นพิธีกรแล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่จะต้องรู้ครับ 1ครับ เจ้าภาพงานกฐินครับ ปกติแล้วเจ้าภาพงานกฐินเนี่ยก็จะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกับวัดนั้นๆหรือเคยให้การอุปถัมภ์กับวัดนั้นๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พิธีกรจะต้องไปสืบเสาะดูนะครับว่ามีความผูกพันมีความสำคัญกับวัดนั้นอย่างไรบ้างอย่างเช่นเคยให้การอุปถัมภ์การสร้างศาลาเคยให้การอุปถัมภ์ทุนพระภิกษุสามเณรหรืออะไรก็แล้วแต่ครับนั่นคือความผูกพันระหว่างวัดกับเจ้าภาพมีแน่นอนครับ ข้อ2ครับสิ่งที่จะต้องรู้ข้อนี้ก็คือประเภทของกฐิน กฐินที่วัดนั้นๆได้รับเนี่ยเป็นกฐินหลวงหรือว่ากฐินราษฎร์คำว่ากฐินหลวงก็คือกฐินพระราชทานครับคำว่ากฐินราษฎร์นะครับคำว่ากฐินราษฎร์ก็คือราษฎรกฐินทั่วไปกฐินสามัคคีก็ต้องมาดูว่าสองอย่างนี้เนี่ยวัดที่ท่านได้รับเกียรติไปเป็นเจ้าภาพไปเป็นพิธีกรครับเป็นกฐินประเภทไหนกฐินสามัคคีหรือว่ากฐินธรรมดาซึ่งประเภทของกฐินเนี่ยผมก็คงจะต้องพูดต่อไปนะครับเมื่อรู้ประเภทของกฐินแล้วไล่ลงมาเลยครับสุดท้ายนะครับคือกำหนดการพิธีกรจะต้องบี้กำหนดการมองให้ทะลุเลยครับว่าพิธีของการทอดถวายกฐินนั้นเนี่ยเขาเริ่มต้นจากอะไรดูจากอะไรสุดท้ายก็คือกำหนดการครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับกำหนดการของการทอดกฐินมีแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากและไอ้ตรงความแตกต่างนี่แหละครับมันคือรายละเอียดที่สำคัญที่พิธีกรจะต้องรู้1ปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ท่านอาจจะได้ เชิญไปเป็นพิธีกรอยู่หลายๆวัดก็อาจจะเป็นได้ครับซึ่งปีนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเป็นพิธีกรงานกฐินอย่างน้อยๆครับ3วัดแล้วครับ นะก็คือ ในเรื่องของกำหนดการนะครับผมเล่าถึงกำหนดการให้ฟังก่อนนะฮะ 1มีการสมโภชตอนเช้า ทอดถวายกฐินตอนเช้า จากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธี แต่กฐินยังไม่จบ พระสงฆ์จะไปกรานในภาคบ่ายหรือภาคกลางคืนอันนี้เป็นส่วนของพระสงฆ์ครับ อันนี้คือที่1นะครับกำหนดการแบบที่1กำหนดการแบบที่2ครับ มีการสมโภชตอนเช้า ทอดกฐินตอนเช้า กรานตอนเช้าจบพิธีในภาคเช้านี่แหละครับ ที่มีความสำคัญมากๆนะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวแบบที่2นี่นะฮะจะใช้ในกฐินพระราชทานเสียส่วนมาก มีน้อยนะครับที่วัดทั่วไปเนี่ยจะใช้แบบที่2ก็คือสมโภชเช้า ทอดกฐินเช้าแล้วกรานตอนเช้า นะฮะนี่แบบที่2กำหนดการแบบที่3ครับ สมโภชก่อนวันที่จะมาถึงวันทอดกฐิน1วันนั่นก็คือตอนเย็นฮะ สมมติว่าจะทอดวันที่9เย็นวันที่8มีการสมโภชกฐิน สมโภชกฐินแล้วแต่ว่าวิธีการกระบวนการอะไรต่างๆตามที่ทางเจ้าภาพตามที่ทางวัดและก็คณะกรรมการวัดเนี่ยได้กำหนดการเอาไว้อย่างไรบ้างครับ แล้วหลังจากนั้นพอมาถึงตอนเช้าครับ ก็จะเป็นการทอดกฐิน ซึ่งการทอดกฐินตัวนี้ อาจจะทอดเสร็จแล้วก็กรานเลยหรือว่าทอดเสร็จแล้วพระสงฆ์อาจจะไปกรานอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นกำหนดการของกฐินเมื่อท่าน ได้รับเกียรติไปเป็นพิธีกรงานกฐินแล้ว ให้ประสานงานกับเจ้าของงานในเบื้องต้นเลยครับ ใครเป็นเจ้าภาพมีความผูกพันอย่างไร นะแล้วก็หาคำยกย่อมชมเชยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้มาก 2ครับให้รู้ประเภทของกฐิน 3ครับให้รู้กำหนดการ แล้วในรายละเอียดอื่นๆท่านที่มีความสนใจในส่วนไหนครับเดี๋ยวเราจะมาไล่รายละเอียดกันในเรื่องของกฐินต่อไปสำหรับคลิปนี้ หากว่าเป็นประโยชน์หรืออยากให้นำเสนอในประเด็นไหนแล้ว ครับคอมเมนต์ข้างล่างได้ครับเพื่อที่จะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและให้กำลังใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อกันครับสวัสดีครับ